สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับเก่งออนไลน์ channel นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Shopgenix นะครับที่เพื่อนๆสงสัยนะครับว่าเฮ้ยแอป Shopgenix อ่ะมันคืออะไรนะครับมันคืออะไรแล้วมันมีประโยชน์อะไรถ้าเราจะใช้แอปพลิเคชันนี้ ซึ่งแอปพลิเคชันเนี้ยใช้ฟรีนะครับเหมือนแอปทั่วๆไปเลยก็ใช้ฟรี แล้วใช้แล้วมันจะได้ประโยชน์อะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับอ่าเดี๋ยวเราเข้ามาที่เข้ามาที่ Shopgenix นี่นี่ Shopgenix นะครับ เข้ามาที่ Shopgenix ปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าตาของแอปพลิเคชัน Shopgenix หน้าแรกนะครับ นี่ก็จะมีประมาณนี้นะครับจากนั้นที่บอกว่าทำไมเพื่อนๆควรมีแอปพลิเคชัน Shopgenix เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เราเข้ามาที่ร้านค้าครับนี่ครับ ร้านค้าจะอยู่ตรงนี้นะ ช่องนี้ก็ติ๊กเข้าไปนะครับเนี่ยครับจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับ จ่ายค่าโทรศัพท์ จ่ายค่าบัตรเครดิต จ่ายค่างวดรถ จ่ายค่างวดบ้าน ทุกอย่างที่เป็นค่าใช้จ่ายที่มันรองรับการจ่าย เราสามารถจ่ายผ่านเนี่ยแล้วเราได้รับเงินคืน สมมุติเพื่อนๆหรือว่าที่เข้าทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะครับ จ่ายค่าน้ำค่าไฟอ่ะมาทั้งชีวิตอ่ะเคยได้เงินคืนไหมครับ จ่ายเซเว่นเคยได้เงินคืนไหมครับ คือทุกการจ่ายเนี่ยที่เราไปจ่ายในเซเว่นอ่ะเซเว่นเขาได้ค่าคอมมิชชั่นจากการไฟฟ้านะ เขาได้ค่าคอมมิชชั่นจากประปา เขาได้ค่าคอมมิชชั่นจากเครือข่ายโทรศัพท์ ที่เราไปจ่ายจ่ายเนี่ยเขาได้ครับแต่ถ้าอันเนี้ยเราก็เปรียบเสมือนเราเป็นเป็นอ่าเคาน์เตอร์เซอร์วิสที่รับจ่ายด้วยเช่นกันครับ เพื่อนๆจ่ายเนี่ยได้ค่าคอมมิชชั่นจากการไฟฟ้า ได้ค่าคอมมิชชั่นจากอ่า Shopee ได้ค่าคอมมิชชั่นจากอะไร จากนั้น Shopgenix เนี่ยก็เอามาแบ่งนะครับเอามาแบ่งให้กับผู้บริโภคที่ใช้แอปพลิเคชัน Shopgenix เป็นการขยายการตลาดของแอปพลิเคชัน Shopgenix อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการจ่ายค่าน้ำค่าไฟจ่ายค่าอะไรต่างๆเนี่ยแล้วได้ cashback เครดิตเงินคืนกลับมานะครับ นี่ครับแล้วก็จะมีประกันรถยนต์ครับต่อประกันรถยนต์ ปกติต้องต่ออยู่แล้วไงเรามีรถเราก็ต้องต่อประกันรถยนต์อยู่แล้ว ปกติมีเจ้าหน้าที่ประกันโทรมาว่าเฮ้ยประกันคุณใกล้หมดแล้วนะครับ ประกันท่านใกล้หมดแล้ว สนใจที่จะต่อประกันไหมอ่าคนที่โทรมาหาเราอะครับเขาก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นถูกไหมครับ แต่ตอนนี้ถ้าเรามาซื้อประกันผ่าน Shopgenix เนี่ยคนคนที่เขาโทรมาเนี่ยเขาได้ค่าคอมแต่เราเนี่ยเป็นคนซื้อผ่านแอปพลิเคชัน Shopgenix Shop Shopgenix ได้ค่าคอมมิชชั่น เมื่อได้ค่าคอมมิชชั่นแล้ว Shopgenix ก็เอามาแบ่งให้กับผู้บริโภคที่ซื้อประกันผ่าน Shopgenix ใช้ประกันเดิมครับ เพื่อนๆเคยใช้ธนชาต วิริยะเอเชียอะไรต่างๆ ก็ซื้อเหมือนเดิมได้หรือจะซื้ออันไหนก็ได้ที่ถูกกว่า และที่สำคัญนะครับ ในแอปพลิเคชัน Shopgenix เนี่ยเราไปดีลกับโบรกเกอร์ประกันภัยมาว่าต้องถูกกว่าตามท้องตลาด ที่เนี่ยในแอปเนี่ยลดให้เลย ห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกกว่าตามท้องตลาดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากนั้นเพื่อนๆยังได้ cashback เงินคืนอ่ะเครดิตเงินคืนอีกนะครับจากการซื้อประกันนะครับอันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับจากนั้นก็จะมีแอปพลิเคชันอื่นๆอีกเห็นไหม มี Shopee มี Lazada มี Top มี Adidas มี King Power อ่า Convi บี ทู เอส Office Mate นะครับ อ่า ซี เอ็ด Book เจ ดี Central Big C ต่างๆเนี่ยอ่าเห็นไหม เนี่ยครับแอปพลิเคชันเหล่านี้มารวบรวมอยู่ในแอปพลิเคชัน Shopgenix นะครับแล้วเพื่อนๆมั่นใจได้เลยว่าเฮ้ยแอปเนี้ยมันถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าแอปเนี้ยครับ เนี่ยคุณดูสิ แอปพลิเคชันต่างๆบริษัทต่างๆเนี่ยเห็นไหม partner ต่างๆที่เข้ามาเนี่ย Shopee Lazada Office Mate Adidas ซี เอ็ด Book Big C Top Supermarket เนี่ย พวกนี้ดังนะ การที่เขาจะมาอยู่ในแอปพลิเคชัน Shopgenix เนี่ยเขาต้องตรวจสอบแล้วว่าบริษัท Shopgenix อ่ะมันถูกต้องตามกฎหมายไหมเขามีเจ้าหน้าที่กฎหมายต่างๆเนี่ย เช็คอยู่แล้วก่อนที่เขาจะเอาชื่อเสียงเขามามาไว้ในแอปพลิเคชัน Shopgenix ทั้งนั้นเขาเขาไม่เอามาไว้ในแอปพลิเคชัน Shopgenix และการที่เขาเอามาไว้เนี่ย โปรแกรมเมอร์ของสองบริษัทกับ Shopgenix กับบริษัทคู่ค้าต่างๆที่อยู่ในแอปเนี่ย มันจะต้อง co กันเฮ้ยเปิดช่องทางแบบไหนในการเชื่อมต่ออะไรต่างๆเราเราลองเข้ามาดูที่ Lazada ดิปุ๊บเห็นปะมันก็จะมีเงื่อนไขการการได้เงินคืนจะได้เงินคืนสูงสุดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับภายในกี่วันจะได้เงินนะครับคะแนนจะโชว์ภายในกี่ชั่วโมงจากนั้นเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะมีด้านล่างเนี่ยฮะ คลิก continue to app นะครับมาพอเราคลิกไปตรงนี้มันก็จะเด้งไปที่ Lazada เลย มันก็จะเด้งไปที่ Lazada เลยครับเนี่ยครับแอปพลิเคชันนี้ ก็เข้ามาที่หน้าแอปพลิเคชัน Lazada นี่แหละ ก็คือ Lazada เลยอ่ะเออก็คือ Lazada เราก็ซื้อจ่ายใช้จ่ายตามปกติเหมือนเราเรามีคูปองส่วนลดอะไรต่างๆเราก็ใช้ใช้ไปแล้วเราก็จ่ายผ่าน แอป Lazada นะไม่ได้ผ่าน Shopgenix พอเราจ่ายไปปุ๊บนะครับพอครบตามจำนวนชั่วโมงครับเขาก็จะส่งยอดมาว่าเฮ้ยมีลูกค้าของ Shopgenix เนี่ยเข้ามาซื้อสินค้าที่ Lazada นะ จากนั้นเขาก็โอนเงินนะครับโอนคะแนนมาให้ที่ Shopgenix Shopgenix ก็มาแบ่งให้กับผู้บริโภคอย่างเราเนี่ย เราใช้แอป เราก็ได้ cashback เงินคืนเห็นปะอันนี้คือ เบื้องต้นที่เราจะได้ประโยชน์จากนี้นะครับย้อนกลับมาเห็นไหม แล้วจากนั้นอ่ะเนี่ยเห็นไหม แอปต่างๆเยอะแยะมากมายจากนั้น เราจะดูเงินคืนยังไงเฮ้ยมันได้เงินคืนจริงๆหรือเปล่าอ่ะเราก็มาดูตรงนี้ นะครับหลังจากเราใช้ไปแล้วนะครับเราจากเราใช้แอปต่างๆไปแล้ว เราก็มาดูตรงนี้ คลิกเข้าไปครับ นี่เห็นไหม คะแนนต่างๆมันก็ขึ้นมาเห็นไหมเห็นปะเราใช้อะไรไปนะครับ เราใช้อะไรไปเราใช้ Shopee นะครับอ่านี่ Gen หนึ่งใช้ Shopee เห็นปะ Shopee Shopee นี่คนนี้ก็ใช้ Shopee เห็นปะคะแนนก็จะเด้งมาที่เราหมดนะครับ หนึ่งร้อยคะแนนเท่ากับหนึ่งบาท แล้วก็สะสมคะแนนไปจนกว่าเราจะอ่าพอคะแนนถอนได้สามร้อยพอคิดเป็นเงินสามร้อยเราก็สามารถถอนออกมานะครับ แค่นี้เองแล้วก็มีรายได้กับการใช้จ่ายของเราเองนะครับเห็นปะ Lazada ต่างๆแบบนี้นะครับ ย้อนกลับไป เนี่ยครับประโยชน์ที่เพื่อนๆจะได้รับ เพราะคือเพื่อนๆต้องใช้อยู่แล้วไงคนที่ช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยอ่า Lazada Shopee เนี่ย ก็ใช้อยู่แล้วไง แทนที่เราจะเข้ามาเนี่ยเพื่อได้ เงินคืนมาอีกทางหนึ่งถูกไหมฮะเงินคืนอีกทางหนึ่ง เราก็จะได้ประโยชน์ ได้เงินคืนส่วนลดที่เราเคยได้เราก็ได้อยู่แล้วอันเนี้ยเราได้เพิ่มเราแค่เปลืองพื้นที่หน่อยอ่ะเข้ามาใช้แอปพลิเคชัน Shopgenix หน่อยจากนั้นเราก็คลิกไปในช่องทางต่างๆตามแอปพลิเคชันต่างๆเราก็จะได้เงินคืนนะครับแล้วมันได้คืนคืนเนี่ย มันได้อ่า ไม่มี limit นะ สะสมไปเรื่อยๆไม่ต้องอ่าเขาเรียกอะไร ไม่ต้องรักษายอดไม่ต้องอะไรทั้งนั้นคะแนนก็อยู่ยันยันเรากดออกอ่ะอ่ะฮะ คะแนนมันก็จะอยู่ยันเรากดออกอันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เรามาดู top อ่าโทษที เรามาดู top ยี่สิบ เห็นไหม top ยี่สิบของวันนี้คนที่มีรายได้อะดูดิอันดับหนึ่งวันนี้ รายได้ สี่หมื่น กว่าบาท สี่หมื่นแปดพัน อันดับที่ยี่สิบนะครับ สามพัน กว่าบาท รายรายได้ต่อวันนะครับแล้วรายได้ทั้งหมดล่ะ ทั้งหมดที่ใน Shopgenix เห็นไหมอันดับหนึ่ง สามล้านกว่าไปแล้ว อันดับสุดท้ายแสนกว่าบาทแสนสี่เห็นไหมฮะ ก็คือมันมันสามารถสร้างรายได้ได้นะครับ จากนั้นอ่ะเราจะสร้างรายได้ได้อย่างไรล่ะ เราก็สร้างรายได้จากการที่เราบอกต่อแอปพลิเคชัน Shopgenix ใน Shopgenix นะครับจากหลังจากเพื่อนๆโหลดแอปพลิเคชันเสร็จแล้วผู้แนะนำนะครับหรือว่าผู้ที่แนะนำท่านเนี่ยเขาก็จะบอกว่าลงทะเบียนนะ โหลดแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็ลองเล่นดูนะครับแล้วก็เข้าไปกลุ่มสอนงาน กลุ่มสอนงานนะครับสำคัญเลยนะครับหลังจากโหลดแอปไปแล้วคุณต้องเข้ากลุ่มสอนงาน เขาจะสอนวิธีการใช้แอปพลิเคชันของคุณนะครับด้วยคอนไอด้วย concept ของบริษัทคืออยากให้เข้ามา เรียนรู้จาก center นะครับเข้ามาเรียนรู้จาก center ว่าเฮ้ยการใช้งานแอปพลิเคชันเป็นแบบไหน อ่า user ใช้งานแบบไหนเราเราจะแบ่งเป็นสี่ระดับนะครับสี่ระดับหนึ่งคือ user ก็คือใช้ฟรีทั่วไปนะครับก็คือใช้แล้วได้เงินคืนจากการใช้จ่ายของตัวเองสอง publisher คุณสมบัติเหมือนกันก็คือใช้จ่ายแล้วได้เงินคืน สอง สามารถนำเอาสินค้าใน Shopgenix เนี่ยไปขายเป็นลักษณะแบบ dropship เอาลิงก์ไปโพสต์ ถ้าขายได้คุณก็ได้ เก้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง ชิ้น โดยไม่ต้องลงทุนสักบาท แค่อัปเดตเอกสาร สมุดบัญชีแล้วก็ บัตรประชาชน แค่นี้ อันดับ สาม คือเป็น partner มาเป็นนายหน้าให้กับ Shopgenix มาเป็นนักการตลาด มาโปรโมท ก็คือเราพอเราเป็น partner เนี่ย เราก็จะได้ลิงก์แนะนำ ได้ลิงก์แนะนำนะครับ จะได้ลิงก์แนะนำ เราก็จะได้ลิงก์แนะนำ จากนั้นเราก็แชร์ลิงก์เนี่ยให้เพื่อนเหมือนที่คุณได้ลิงก์ผม ถ้าคุณได้ลิงก์แล้ว แชร์ดาวน์โหลด ได้ลิงก์ปุ๊บ เขาซื้ออะไร เราได้ด้วย เราได้ค่าแนะนำ เราได้ค่าคอมมิชชั่นจาก Shopgenix ที่ให้ให้มา เขาซื้อใน Lazada เขาได้ส่วนลด Lazada เขาได้เงินคืนจาก Shopgenix เราได้ด้วยในฐานะที่เราชวนเขามาใช้แอปพลิเคชัน Shopgenix เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นที่ Shopgenix แบ่งให้เราก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คนซื้อที่เป็น user เขาได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาได้ฟรีๆเลยนะ ปกติเขาไม่เคยได้นะครับ สมมุติค่าคอมมิชชั่นเขา Lazada ให้มา หนึ่งร้อย บาท Lazada ให้ Shopgenix มา หนึ่งร้อย บาท คนที่ซื้อเนี่ย ได้ไปเลย สี่สิบ บาท คนแนะนำได้ไปเลย ยี่สิบ บาท สำหรับ partner เห็นไหม คุณแชร์แชร์แชร์ขยายวงกว้างไปเรื่อยๆคุณเหมือนคุณมี user เหมือนคุณมีห้างสรรพสินค้า แล้วเขามาใช้บริการในเนี้ย คุณก็จะได้ กำไรจากการซื้อขายเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลาก็จะมีรายได้เห็นปะเขามีรายได้สูงๆเนี่ยคือเขามี user เยอะ เขาแนะนำเพราะว่าการไปแนะนำมันไม่ได้ยากไง เพราะว่าเฮ้ยเขาได้ประโยชน์ เขาได้ประโยชน์นะ เขาใช้แอปเขาได้ประโยชน์ถูกไหมฮะเนี่ยแอป Shopgenix เขาใช้แล้วเขาได้ประโยชน์อยู่แล้ว มันไม่มีอะไรเสียเลย ถ้าเขาใช้ฟรีเขาก็ได้ประโยชน์อยู่แล้ว เขาใช้ฟรีเขาซื้อเขาได้เงินคืน เขาซื้อเขาได้เงินคืน จากปกติเขาไม่รู้จักแอป Shopgenix เนี่ยเขาซื้อเขาไม่เคยได้เงินคืน เขาได้สินค้าเขาได้ค่า เขาได้ ส่วนลดต่างๆ ได้คูปองต่างๆ แต่ถ้าเขามาใช้ Shopgenix เขาก็ได้ส่วนลดได้คูปองเหมือนเดิม แต่เขาได้เงินคืนด้วย บาทสองบาทสิบบาท เดือนเดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือนอาจจะได้สามสี่ร้อยบาท จากปกติไม่เคยได้ เขาก็ประหยัดค่าใช้จ่าย เขาก็มีรายได้ กับ user ถูกไหมฮะ user เขามีรายได้ หรือ อันนี้คือตำแหน่ง partner เนาะเราจะได้ ค่าคอมมิชชั่นด้วย เรามีลิงก์ที่ขยายธุรกิจได้ด้วย เมื่อเรามีลิงก์เนี่ยเราขยายไปเยอะๆเนี่ยเราก็สามารถเพื่อนที่เราชวนเนี่ยเขาซื้ออะไรเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยนะครับค่าคอมมิชชั่นด้วยเขาได้อยู่แล้วเราได้ด้วยเราได้จากบริษัทนะเราไม่ได้ไปเอาเงินของเขามาถูกไหมครับ จะอันดับที่สี่ลำดับที่สี่ก็จะเป็น founder founder ก็คุณสมบัติเหมือนกันเลยก็คือซื้อสินค้าแล้วได้เงินคืนแต่ได้มากกว่าเอ้ยโทษทีเมื่อกี้ partner ซื้อสินค้าก็ได้เงินคืนนะ ได้มากกว่า user ได้มากกว่า publisher สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาเป็น founder ในส่วนของ founder ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับได้เงินคืนจากการซื้อสินค้าเองเนี่ยซื้อสินค้าเองมีลิงก์ในการขยายตลาดมีลิงก์ในการ แนะนำต่างๆด้วยเช่นกันนะครับด้วยเช่นกัน และ ที่เด็ดมากคือมันได้ของเพื่อน ได้ค่าคอมจากเพื่อนที่ซื้ออะไรก็ช่างเนี่ยได้ด้วยนะครับได้ด้วยแล้วก็ เพื่อนของเพื่อนไปชวนสมมติถ้าเขาเป็น partner เพื่อนของเพื่อนไปชวน เราก็ยังได้ไปชวนอีกเราก็ได้ไปชวนเพื่อนของเพื่อนเพื่อนของเพื่อนเพื่อนของเพื่อน เราจะได้ห้า gen ก็คือห้าลำดับชั้น รายละเอียดเดี๋ยวลองเข้าไปศึกษาในในในกลุ่มสอนงานนะครับอันนี้คือมาอธิบายคร่าวๆนะครับให้เข้าใจว่าเฮ้ยแอปพลิเคชัน Shopgenix เนี่ย มันทำไมถึงมีประโยชน์มันมีประโยชน์อย่างไร คือคุณไม่โหลดเนี่ยคุณคุณไม่รู้หรือว่าคุณรู้ช้าหรือว่าคุณรู้แล้วแล้วคุณไม่โหลดเนี่ย โดยคุณอาจจะตีความไปต่างๆนานาว่ามันเป็น ธุรกิจผิดกฎหมายหรืออะไรเงี้ย คุณคุณดูฮะเนี่ยฮะ มันจะผิดกฎหมายยังไงนะฮะ จ่ายค่าน้ำค่าไฟ นะฮะหน่วยงานภาครัฐยังเข้าร่วมเลยอ่ะจ่ายค่าน้ำค่าไฟเราจ่ายผ่านอ่า Lazada นะอ่าเราจ่ายผ่าน Lazada Lazada เนี่ยเห็นปะ บริษัทใหญ่มาก ยักษ์ใหญ่มากนะครับใช้กันสี่สิบกว่าล้านคนในประเทศนะครับ Shopee เนี่ยใช้กันสี่สิบกว่าล้านคนยังมาอยู่ใน Shopgenix เลยถูกไหมฮะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆยังไม่มั่นใจอีกอ่าเรามาดู ครับ อันนี้จะเป็นแอปพลิเคชันทั้งหมดนะเนี่ยเห็นไหมณตอนนี้แล้วมันจะเพิ่มมาเรื่อยๆมันจะเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ นี่แล้วก็สิบแอปดังสิบ สิบแอปเด็ดนะครับอ่าคุณไม่คุณต้องมีเลยในเนี้ย Shopgenix เห็นไหม ในยุคนี้คุณไม่มีไม่ได้แล้ว Shopgenix ในโทรศัพท์มือถือนะครับคุณต้องมีเลย นะครับนี่ฮะจดทะเบียนจริงนะครับอ่าเลขจดทะเบียนต่างๆเนี่ยเห็นไหม ทุนจดทะเบียนนะกรมพัฒนาธุรกิจการค้าอ่าเนี่ยเห็นปะเอกสารบริษัท Shopgenix โปร่งใสนะครับถูกต้องนะครับเห็นไหม ก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าระดับเนี้ยแล้วก็ที่สำคัญนะครับที่สำคัญ อันดับการดาวน์โหลดนะครับอันดับการดาวน์โหลดนะครับ อันดับการดาวน์โหลด เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เข้ามาดูเห็นไหมเข้ามาดูที่ของผมใช้ App Store เนาะเข้ามาดูที่ App Store App Store ปุ๊บ แล้วก็มาดูที่ หมวดหมู่ หมวดหมู่นะครับ มาเข้ามาดูที่หมวดหมู่ ของเรามันอยู่ในส่วนของ Shopping อ่า อันดับที่หนึ่งคืออะไร Shopee เห็นไหม อันดับที่สองคือ Lazada นะครับ แล้วเรามาดูอันดับของ Shopgenix เห็นไหม อันดับของ Shopgenix นะครับ อันดับที่สิบครับ คนดาวน์โหลดไปแล้ว อันดับที่สิบ ตอนนี้คนใช้แอป Shopgenix เกือบแสนคนแล้ว และอันดับการดาวน์โหลดเห็นไหม อยู่อันดับที่สิบอ่ะ เพิ่งเปิดมายังไม่ถึงสามเดือนเลยอ่ะ เราเปิดให้ดาวน์โหลดเนี่ย วันที่หนึ่งสิงหาที่ผ่านมา ปีสองห้าหกสี่นะครับ ยังไม่ถึงสามเดือนเลยณวันนี้นะครับ ณวันนี้ วันเนี้ยวันที่สิบสามตุลา สองห้าหกสี่ ยังไม่ถึงสามเดือนเลยเห็นไหมอยู่อันดับที่สิบ จากการจากวันที่หนึ่งสิงหาเราอยู่อันดับที่ สามพัน เห็นไหม เป็นแอปพลิเคชันที่แบบพุ่งมากอ่ะ เป็นเทรนด์มากอ่ะ พุ่งมากอ่ะ คน มันมันยากที่จะปฏิเสธถ้าคุณรู้ ว่า detail มันคืออะไร ถ้าคุณรู้ว่ามันได้ประโยชน์ยังไง มันคุณไม่ได้เสียประโยชน์เลยจากการที่ใช้แอปพลิเคชัน Shopgenix คุณแค่เสียอย่างเดียว เปลืองพื้นที่ในโทรศัพท์มือถือ ถ้าคุณว่ามันไม่มีประโยชน์ แต่ถ้ามันมีประโยชน์เนี่ย คุณว่าไอเนี่ยมันมาสร้างให้ เงินคุณงอกขึ้นมาอีกในโทรศัพท์มือถือ ถูกไหมฮะ เห็นไหม ดูดิ เพิ่ง ไม่ถึงสามเดือนอยู่อันดับที่สิบของ top chart ของ Android คุณว่ามันเป็นบริษัทที่มั่นคงไหม และอนาคตเราจะไป เอ อี ซี นะครับ ไปลาวไปอะไรพวกนี้ ถ้าเราอ่ะ สามารถขยายไปลาวเนี่ย ในลิงก์ของเราเนี่ย กลายเป็นลาวเนี่ย เขาซื้ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ เป็นเงินกีบซื้อแฟบซื้อสบู่ซื้ออะไร เด้งเข้าเรา เด้งเข้าเรา เรานอนอยู่ เราก็นอนอยู่ก็มีคนใช้ของ มีคนซื้อของคะแนนเงินก็เด้งเข้าเรา เด้งเข้าเรา คือหลับ ก็มีเงิน ตื่น อะไรเขาเรียกอะไร หลับให้ได้เงินหมื่น ตื่นให้ได้เงินแสน เห็นไหม นี่หรือ นี่คือคอนเซปต์ของแอปพลิเคชัน Shopgenix ครับ Shopgenix ไม่มีสินค้า นะครับ Shopgenix ไม่มีสินค้า เราแค่ไปดิวสินค้าที่เป็นกระแสมาไว้ใน Shopgenix เมื่อกระแสมันจบไป เราก็หาของใหม่เข้ามาไว้ใน Shopgenix นะครับ ก็จะมีสินค้าตลอดนะครับ และการที่จะเข้ามาร่วมเป็น partner หรือ founder หรือร่วมเป็น Publisher นะครับ Publisher เนี่ยฟรี User ฟรีนะครับ คุณใช้ฟรี คุณอยากมีธุรกิจ คุณไม่มีเงิน คุณอยากเริ่มต้นธุรกิจ อยากใช้ฟรีอ่ะ อยากได้ อยากหารายได้ก่อนเนี่ย อยากหารายได้จาก Shopgenix คุณก็มาเป็น Publisher เอาสินค้าใน เนี่ยครับ เอาสินค้าใน Shopgenix ตอนนี้มันสินค้ามันกำลังทยอยเข้ามานะครับ เนี่ยพวกสินค้าพวกนี้ เอาไปโพสต์ เมื่อเราโพสต์ได้ โพสต์แล้วมีคนซื้อ โพสต์แล้วมีคนซื้อ เราก็จะได้ชิ้นละเก้าสิบบาท โดยที่เราไม่ต้องลงทุนเราแค่ลงแรง วันหนึ่งถ้าคุณขายได้ ถ้าคุณเป็นแม่ค้าพ่อค้าอยู่แล้ว ถ้าคุณขายได้ สิบ ออเดอร์ สิบ ออเดอร์ เก้าสิบ ก็เก้าร้อยละ พอคุณเริ่มมีเงิน คุณก็อาจจะมา สมัครมาอัปเกรดเป็น partner เป็น founder เพื่อมีลิงก์ขยายธุรกิจ นะเห็นไหม การเริ่มต้นเท่ากับศูนย์ แค่คุณใฝ่รู้ ศึกษา ใน Shopgenix เรามีห้องเรียน มีสอน มีเรียนทุกวัน ถ้าคุณตั้งใจเรียนยังไงคุณก็ สามารถทำได้อยู่แล้วนะครับ สามารถทำได้อยู่แล้ว ยังไงวันนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับ ยาวหน่อย ก็ เนี่ยครับ คือแอปพลิเคชัน Shopgenix ที่มันจะมาเปลี่ยนวิถีการใช้ จ่ายของคนไทยนะครับ ของคนไทยนะครับ รายละเอียดนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากทราบก็ ทักติดต่อ พูด อ่า สอบถามเข้ามาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ ใส่ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้นะครับ ไว้ให้ก็สอบถามมา แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้โหลด ยังไม่ได้โหลด แอปพลิเคชัน Shopgenix นะครับ ผมจะแนบลิงก์ไว้ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ดาวน์โหลดแล้วก็ แคปทักมานะครับ ทักมา แค่นี้เองนะครับ วันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจยังไงสอบถามมาได้นะครับ ผมก็จะอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับ Shopgenix ไว้ในทั้งช่องทาง Facebook ทั้งแฟนเพจนะครับ ทั้งเพจผมแล้วก็ช่อง YouTube นะครับ เก่งออนไลน์ channel นะครับ ช่อง YouTube นะครับ ยังไงวันนี้ขอสวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ